ช่อง สยอง สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ เรื่องสองสาวหัวขาด เรื่องนี้มาจากคุณเทวดำสมาชิกกลุ่ม The เอช ยู ซี คุณเทวดำเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของผมไปประมาณ ห้า กิโลเมตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีหญิงสาววัยรุ่นสองคนเสียชีวิตอย่างสยดสยอง โดยสองคนนี้เป็นเด็กนักเรียนซึ่งตอนนั้นยังเรียนอยู่ม สาม พวกเธอได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันเพื่อไปรับเพื่อนที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งตอนสาม ทุ่ม แต่โชคร้ายถูกลวดสลิงตัดคอคนขี่คอขาดทันที ส่วนคนซ้อนโดนลวดปาดคอห้อยต่องแต่งเกือบขาดเช่นกัน คาดว่าน่าจะขี่มาเร็ว เพราะรถคันดังกล่าวเป็นรถของพี่ชายคนขี่รุ่น เค อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ซี ซี สาเหตุเกิดจากวัยรุ่นในหมู่บ้านขึงเอาไว้ดักคู่อริ ที่มีเรื่องกันในงานวัดตอนหัวค่ำ แต่สองสาวนี้ดันผ่านมาก่อนเลยซวย ที่สำคัญคือไม่สามารถจับคนร้ายได้อีกต่างหาก แล้วหลังจากนั้นเรื่องหลอนๆก็เกิดขึ้นครับ หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำรถของกลางไปเก็บไว้ที่โรงพัก แต่ผ่านไปแค่สองวันตำรวจก็ต้องเอารถคันดังกล่าวมาคืนให้พ่อของคนตาย เพราะเหตุใดก็ไม่ทราบ ตอนนั้นพ่อคนตายยังคงยุ่งยุ่งเรื่องงานศพอยู่ จึงให้คนเอารถไปไว้ที่วัดก่อน โดยเอาไปจอดไว้ใต้ต้นไทร ตั้งแต่นั้นมาตอนกลางคืนชาวบ้านที่บ้านอยู่ใกล้ๆวัด จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้บ้างเสียงคนทะเลาะกันบ้าง แต่ที่หลอนสุดๆคือได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งในวัดตอนดึกๆ พร้อมกับมีเสียงผู้หญิงสองคนหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน พอถึงตอนเช้าก็จะมีรอยล้อรถวิ่งรอบบริเวณวัด พระเอนที่วัดก็ไม่เป็นอันทำอะไรเพราะกลัวผีสองสาว ตกเย็นก็รีบเข้ากุฏิจำวัดทันทีจนมีลุงคนหนึ่งชื่อ ลุงหนอม แกอยากลองดีจึงมารออยู่ที่บ้านหลังหนึ่งใกล้ๆวัด ถึงตอนดึกแกก็ได้ยินเสียงผู้หญิงทะเลาะกัน จริงๆ แกจึงไปแอบดูที่ประตูทางเข้าวัดภาพที่แกเห็นคือ ผู้หญิงสองคนยืนเถียงกันอยู่ข้างรถมอเตอร์ไซค์ คนหนึ่งหัวขาดอุ้มหัวตัวเองเอาไว้ อีกคนหนึ่งกำลังเอามือดันหัวที่กำลังจะขาดไว้ไม่ให้หล่นลงมา พอแกได้เห็นแบบนั้นถึงกับตัวชาก้าวขาไม่ออก จนสองสาวหันมาทางแกแล้วพูดว่า เห็นไหมมึงน่าเสียงดังลุงเขาเลยมาแอบมอง พวกเธอพูดแล้วก็หัวเราะ พร้อมกับกับทำท่าจะเดินมาหาแก พอลุงตั้งสติได้แกแหกปากร้องสุดเสียงแล้ววิ่งแบบไม่เหลียวหลังทันที เรื่องราวเริ่มใหญ่โตจนในที่สุดต้องนิมนต์พระอาจารย์มาช่วยทำพิธีส่งวิญญาณ เรื่องนี้จึงค่อยสงบลงหลังจากนั้นก็มีตำรวจที่อยู่ในหมู่ใกล้ๆกันมาสารภาพความจริงว่าคืนที่สองที่เอารถไปจอดไว้ที่โรงพัก ตำรวจที่เข้าเวรกลางคืนได้ยินเสียงคนร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วมีเสียงทะเลาะกันจับใจความได้ว่า เป็นเพราะมึงกูเลยต้องเป็นแบบนี้กูจะกลับบ้าน แล้วก็มีเสียงเหมือนคนพยายามจะสตาร์ทรถคันนั้นทั้งคืน สลับกับเสียงคนเดินขึ้นลงโรงพักจนตำรวจเวรดึกทนไม่ไหว ถึงกับต้องเอารถกลับไปคืนให้พ่อของคนตายทันที เรื่องใครในโรงหนัง เรื่องนี้ส่งมาจากคุณหมิวครับคุณหมิวเล่าว่า เหตุการณ์เพิ่งเกิดไม่นานนี้เองค่ะ คือเราพาลูกไปดูหนังที่โรงหนังแห่งหนึ่งระแวกปริมณฑลนี่แหละ ขออนุญาตไม่บอกว่าที่ไหนนะคะหนังที่ลูกจะดูวันนั้นมีสองรอบ คือ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราเลือกดูรอบ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เพราะไม่อยากกลับค่ำก็ไปเลือกที่นั่ง เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าที่ว่างคือโซนไหนบ้าง เราก็เห็นว่าแถวบนสุดมีคนจองไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ที่ แถวถัดไปอีก สองถึงสาม ที่เราเลยเลือกแถว เอฟ เก้า กับ สิบ ซึ่งจะอยู่ตรงกลางพอดี พอใกล้เวลาเริ่มฉายเราก็เตรียมตัวพาลูกเข้าไปในโรงหนัง ก่อนเข้าก็ไม่ลืมที่จะขอเบาะเสริมให้ลูกพอเข้าไปถึงมองไปรอบๆ ปรากฏว่ายังไม่มีใครเข้ามาเลยมีเพียงเราสองคนแม่ลูก ด้วยความแปลกใจก็เลยมองไปที่แถวบนที่เห็นว่ามีคนจองไว้ แต่ก็ไม่เห็นมีใครมาพอหนังตัวอย่างเริ่มฉาย ลูกก็เริ่มถามว่าแม่แม่ทำไมไม่เห็นมีใครมาดูกับเราเลย ก็เลยบอกลูกไปว่าเดี๋ยวเขาก็คงมาดูกันเองล่ะ พอถึงช่วงเพลงสรรเสริญจบ เราสังเกตเห็นเหมือนหัวคนนั่งอยู่แถวที่สองจากหน้าจอ ก็เริ่มจะชินขึ้นมาว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้มีแค่เราแม่ลูกตามลำพังเท่านั้น พอหนังเริ่มฉายไปเรื่อยๆ เรากลับสังเกตว่าเขาเปลี่ยนที่นั่งมาเป็นแถวที่สามจากหน้าจอ เราก็เอ๊ะ หรือเราจะนับแถวผิดตั้งแต่ทีแรก พอดูหนังไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเห็นว่าเขานั่งแถวใกล้เราเข้ามาทุกที ทั้งที่ไม่เห็นว่าเขาจะลุกขึ้นมา จนเหลืออีกประมาณ สิบห้า นาทีหนังจะจบ เขาใกล้เข้ามาแบบที่ว่าเหลืออีกหนึ่งแถวจะถึงแถวที่เรานั่งอยู่แล้ว เรานี่นั่งตัวแข็งเลยตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าลูกเราจะเห็นหรือเปล่า จนหนังจบขึ้นเครดิตเขามานั่งแถวเดียวกับเรา ห่างกันเพียงไม่กี่เบาะเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงไฟเริ่มเปิดจนเรามองเห็นลักษณะเป็นผู้ชายมีอายุหน่อย ผิวซีดๆสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่หลอนกว่านั้น คือเขาหันหน้ามาทางเราเล็กน้อย แต่เราไม่เห็นในตาของเขามันเป็นโหว่ๆดำๆไปหมดเลยค่ะ เท่านั้นล่ะเรารีบอุ้มลูกวิ่งออกจากตรงนั้นทันที พอพ้นโรงหนังออกมาลูกก็ถามว่า แม่เป็นอะไร เราก็ไม่ได้เล่าให้ลูกฟังเพราะกลัวว่าลูกจะกลัว แต่ลูกเรายังบอกอีกว่า ตอนที่แม่อุ้มหนูออกมา หนูเห็นลุงเขาวิ่งตามออกมาด้วยแต่เขาออกจากประตูมาไม่ได้ เรานี่ถึงกับขนลุกเลยค่ะก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร จะใช่เจ้าที่หรือเปล่า และต้องการอะไร แต่ที่แน่ๆเราคงไม่กล้าไปดูหนังอีกแล้ว น่ากลัวจริงๆ ค่ะ เรื่องที่สามเรื่องหกร้อยสองที่นั่ง สี่สิบห้า บี เรื่องนี้เขียนโดยคุณส้มซัมเฟลเคอร์ เกี่ยวกับประสบการณ์สยองบนเครื่องบินที่เล่าต่อๆกันมาในแวดวงแอร์ สจวตเรื่องมีอยู่ว่า สำหรับทุกคนเวลาจะเดินทางด้วยเครื่องบินนั้น ก็จะต้องซื้อตั๋วเพื่อจะมีที่นั่งอยู่ในตัวเครื่องบิน หรือที่เขาเรียกกันว่าเคบิน ซึ่งเป็นโซนโดยสารที่มีออกซิเจนให้เราได้หายใจ แต่สำหรับคนตายหรือศพนั้นหากจะเดินทางด้วยเครื่องบิน เพื่อจะนำร่างกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดตามประสงค์ของญาติ จะต้องถูกลำเลียงไปยังคาโก้ หรือส่วนใต้ท้องของเครื่องบินที่เก็บสัมภาระเท่านั้น แต่ทว่าห้องพักของลูกเรือ แอร์ สจวต ที่ใช้ในการนอนพักผ่อนระหว่างไฟยาวนั้น จะอยู่ใต้ท้องเครื่องแบบเดียวกับคาโก้มีแอร์มีออกซิเจน จะมีก็เพียงแต่กำแพงบางๆกั้นกลางระหว่างห้องพักลูกเรือกับคาโก้เท่านั้น ลักษณะภายในห้องพักลูกเรือใต้เครื่องดูอึมครึม ประกอบไปด้วยม่านหลายต่อหลายชั้น ทั้งม่านด้านหน้าสุดเพื่อกันไม่ให้ไฟจากเคบินส่องเข้ามา และม่านกั้นของแต่ละเตียงแสงไฟที่มีทั้งหมดล้วนอยู่ด้านในเตียง ซึ่งเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมขนาดใหญ่กว่าตัวคนเพียงนิดเดียว มีเตียงเรียงกันเป็นแบบเตียงสองชั้นทั้งหมดแปดเตียง ที่อยู่ในความมืดและแคบสุดใจ หากใครที่นอนอยู่ในนี้เพียงคนเดียวอาจจะต้องคิดทบทวนให้ดี เพราะที่แห่งนี้มีเรื่องเล่ามากมายที่ถ่ายทอดกันมาหลายต่อหลายรุ่นเลยทีเดียว เสียงลือเสียงเล่าอ้างมีอยู่ว่าวันหนึ่ง บนไฟลต์ที่ยาวกว่า สิบสอง ชั่วโมงลูกเรือทุกคนจึงมีสิทธิ์ได้นอนพักกันคนละ สาม ชั่วโมง ตามที่กฎหมายกำหนด เหตุผลเพื่อความปลอดภัยในเรื่องความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ของลูกเรือ เอ ลูกเรือหญิงผู้ที่เหนื่อยล้าง่วงและพร้อมหลับได้ในทันที เมื่อถึงเวลาพักของเธอเธอจึงตรงไปยังท้ายเครื่อง มุ่งหน้าสู่ห้องพักลูกเรือทันทีขณะที่ลูกเรือคนอื่นๆเพิ่งจะเคลียร์ของเสร็จ และเลือกทำภารกิจอื่นก่อนบ้างก็กินข้าวก่อน บ้างก็ล้างหน้าทาครีมแล้วจึงลงไปนอนเอ จึงเป็นคนแรกที่กดรหัสเข้าห้องพักมา พร้อมกับถุงชุดนอนจิปาถะที่เธอเตรียมมาเปลี่ยนก่อนเข้าไปนอน อากาศในห้องนี้เย็นยะเยือกจับใจ ไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงฝีเท้าของเธอเองที่ค่อยๆปีนบันไดลิงลงมา ตึกตึกตึกท่ามกลางไฟที่มืดสลัว จะมีก็แต่แสงจากด้านบนสุดของราวบันไดเท่านั้น ม่านที่อยู่หน้าเตียงแต่ละเตียง บ้างก็ถูกรวบเอาไว้ด้านข้างเป็นอย่างดี บ้างก็หลุดไหลจนปิดเตียงสายตาของเอมองปราดไปเห็นผู้หญิง นั่งอยู่ที่บริเวณกลางเตียงเตียงหนึ่งด้านในสุด ใครว่ามาเร็วแท้ เธออดแปลกใจไม่ได้ว่าคนนี้เป็นใคร แต่ด้วยความเหนื่อยและง่วงเธอจึงลืมนึกไปว่า นี่อาจจะไม่ใช่คนเอเดินตรงเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นด้วยความสงสัย ว่าเธอคือหนึ่งในลูกเรือไฟนี้หรือไม่ แต่ด้วยการแต่งกายและใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย นี่ไม่ใช่แอร์ในไฟเรานี่ และในห้องนี้ก็ห้ามบุคคลภายนอกเข้านะ และถ้าจะเข้ามาก็ต้องรู้รหัสเอฉุกคิดอยู่ในใจ ผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในห้องพักลูกเรือได้อย่างไร ทำไมคนอื่นถึงไม่ดูแลทางเข้าออกให้ดี ถึงปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้ามาได้ ด้วยใจที่เริ่มไม่สบอารมณ์ แต่ก็ต้องควบคุมตัวเองเอาไว้เอจึงตรงเข้าไปถามผู้หญิงคนนั้นทันที คุณคุณเป็นใครคะ เข้ามาอยู่ในห้องนี้ได้อย่างไร คุณรู้ใช่ไหมว่าห้องนี้เข้าได้เฉพาะลูกเรือ ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามานะคะ ด้วยไฟที่สะท้อนมาจากหัวบันไดที่อยู่ไกลออกไป ใบหน้าของหญิงสาววัยกลางคนผู้นั้นจึงแลดูเศร้าหมอง และมืดมัวเสียเหลือเกินผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบอะไร ได้แต่พยักหน้าเบาๆเท่านั้น นั่นยิ่งบันดาลโทสะให้เอรบเร้าให้ผู้หญิงคนนั้น รีบกลับไปยังที่นั่งให้เร็วที่สุด เพื่อเธอจะได้นอนเสียที ฉันไม่มีที่นั่ง เสียงหญิงสาววัยกลางคนตอบ เธอก้มหน้าตลอดไม่สบตาและไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย ไม่ได้การเห็นที่คงจะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้ คงต้องให้ญาติมาเรียกตัวกลับเองหงุดหงิดอยู่ในใจ พร้อมกับถามไปว่า คุณนั่งมากับใครและที่นั่งเลขอะไรคะ ผู้หญิงคนนั้นเอาแต่ก้มหน้า เธอพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นได้ความว่า ฉันมากับสามีเขานั่งอยู่ที่ สี่สิบห้า บี โอเค ฉันจะไปบอกสามีเธอให้มาตามเธอกลับเอฟึดฟัดปีนบันไดกลับขึ้นไปยังที่นั่ง สี่สิบห้า บี ทันที ซึ่งมีผู้ชายนั่งที่ตรงนั้นจริงๆ แต่ติดตรงที่ที่นั่ง สี่สิบห้า เอ และ สี่สิบห้า ซี ก็มีคนนั่งอยู่ ไม่ได้ว่างอย่างที่เข้าใจเมื่อเอเดินไปด้านหน้าของชายที่นั่ง สี่สิบห้า บี เพื่อเริ่มบทสนทนา เออขอโทษค่ะคุณเดินทางมากับภรรยาใช่ไหม ชายคนนั้นสะดุ้งตกใจตอบเพียงห้วนๆว่า ใช่ เอถามต่อว่า คุณรู้ไหมว่าภรรยาคุณไปนั่งอยู่ในห้องพักลูกเรือข้างล่าง ไม่ยอมขึ้นมาคุณช่วยไปเรียกทีได้ไหม ชายคนนั้นหน้าถอดสีพร้อมกับโวยวายใส่เอ ทันที โกหกน่าจะเป็นไปได้ยังไง เอชักจะฉุน ฉันไม่ได้ล้อเล่นกับคุณ มีคนนั่งอยู่ข้างในนั้นจริงๆ ชายคนนั้นถึงกับผงะก่อนจะลุกขึ้นมาด้วยความโกรธ และเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะตรงที่นั่งของเขา แล้วหยิบกรอบรูปออกมาให้เอ ดู เป็นรูปขาวดำของหญิงสาวที่เธอเพิ่งเจอในห้องพักลูกเรือเมื่อครู่นี้เอง ใช่คนนี้ไหม ชายคนนั้นถามเอเริ่มจะอึ้งๆถ้าไม่ดีแล้วสิ แล้วชายคนนั้นก็ร้องไห้ออกมา และโวยวายว่าจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อภรรยาของผมตายไปแล้ว และศพก็อยู่ที่ใต้ท้องเครื่อง เพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา เอได้แต่สบตากับรูปถ่ายของผู้หญิงคนนั้น ไม่มีคำพูดใดๆอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่า เอทำยังไงต่อกับเหตุการณ์นี้ แต่ที่แน่ๆเอคงไม่กล้าเดินไปยังห้องพักลูกเรือตามลำพังอีกเลยตลอดชีวิตการบิน เรื่องที่สามเรื่องแอนนาเบลไทยแลนด์ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ส่งมาจากคุณแบงค์เล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเมื่อสมัยผมยังเด็กครับย้อนกลับเมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว วันหนึ่งครอบครัวผมได้ไปเที่ยวกันที่จังหวัดภูเก็ตครับ แล้วไปเจอร้านขายของเก่าอยู่ร้านหนึ่ง พ่อกับแม่ผมเข้าไปดูของกันในร้าน แล้วก็ไปเจอกับหุ่นลองเสื้อเต็มตัวตัวหนึ่ง หุ่นผู้ชาย สูงราวๆหนึ่งร้อยหกสิบกว่ากว่า ได้ ในตอนนั้นบ้านผมอยู่ที่นนทบุรีครับ เพิ่งจะรีโนเวทบ้านใหม่ แม่ผมอยากได้หุ่นมาตั้งโชว์ในห้องพระสักตัว เท่าที่ผมจำได้เราซื้อหุ่นนั่นมาในราคาที่ถูกมาก จากนั้นก็ขนกลับบ้านไปพอมาถึงบ้าน ก็ทำการประกอบหุ่นแล้วใส่เสื้อให้หุ่นเป็นชุดชายไทยประยุกต์ครับ เสื้อสีขาวปกปิดคอเหมือนท่านเจ้าคุณ แต่ใส่กางเกงแล้วก็ตั้งไว้ในห้องพระแรกๆผมก็กลัวนะ แต่หลังๆก็เริ่มชินเพราะมันไม่มีอะไร แค่หุ่นธรรมดาทั่วไปจนเวลาผ่านไปได้ประมาณสามสัปดาห์ ในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้โดยเหตุการณ์แรก ผมไม่ได้เจอเองโดยตรงหรอกนะครับ ตอนนั้นผมพาเพื่อนมาเล่นซ่อนแอบกันที่บ้าน ผมขึ้นไปแอบในห้องชั้นสามครับ ซึ่งห้องพระที่เป็นที่ตั้งของหุ่นจะอยู่ชั้นสองผมได้ยินเสียงว่าเพื่อนกำลังวิ่งขึ้นมาละ แต่สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนเพื่อนวิ่งกลับลงไปด้านล่างแล้วก็เงียบหายยาวเลย ผมเลยชะเง้อดูที่หน้าต่างเพื่อดูหน้าบ้าน ก็เห็นว่าเพื่อนกำลังวิ่งออกจากบ้านแล้ววิ่งกลับบ้านของตัวเองไป ผมก็สงสัยเลยวิ่งไปตามเพื่อนครับเพื่อนผมบอกว่า ไม่ไปบ้านผมแล้ว ถ้าจะเล่นก็เล่นที่อื่น พอผมถามเหตุผลเพื่อนผมก็เล่าว่า ตอนนั้นมันกำลังจะเดินขึ้นมาตามผมที่ชั้นสาม แต่พอขึ้นไปถึงชั้นสองมันเห็นหุ่นที่อยู่ในห้องพระข้างๆโต๊ะหมู่บูชา มันก็ไม่ได้สนใจอะไรพอจะวิ่งขึ้นบันไดเพื่อที่จะไปชั้นสาม มันก็หันหลังให้ห้องพระโดยด้านหน้ามันจะมีกระจกเงาสีดำที่เป็นห้องเก็บของ ทำให้เห็นเงาสะท้อนไปที่ห้องพระด้านหลัง มันเห็นหุ่นลองเสื้อตัวนั้นกำลังเดินย่องมาที่หน้าประตู ด้วยความตกใจมันเลยหันไปดู ปรากฏว่าหุ่นตัวนั้นย้ายที่ครับ ย้ายมาอยู่ที่หน้าประตูเหมือนกำลังจะออกจากห้องพระ ด้วยความตกใจมันเลยรีบวิ่งกลับลงไป ซึ่งพอผมกลับไปที่บ้านมันก็จริงอย่างที่มันพูดครับ หุ่นตัวนั้นมายืนอยู่ที่หน้าประตูห้องพระจริงๆ และนั่นก็เป็นเหตุการณ์แรกแล้ว หลังจากนั้นก็ยังมีอีกครับ มีอยู่คืนหนึ่งผมกำลังนอนหลับอยู่กับพ่อแม่และน้องชาย ส่วนพี่ชายผมโตแล้วนอนอีกห้องครับ คืนนั้นหมาที่บ้านผมเลี้ยงอยู่มันเห่าเห่าอยู่ที่หน้าประตู แล้วก็มีเสียงข่วนประตูด้วยครับ พ่อผมตะโกนออกไปบอกให้มันเงียบมันก็ไม่เงียบ ยังคงเห่าแล้วก็ขีดข่วนประตูแบบที่ไม่เคยมาก่อน พ่อผมเลยออกไปเพื่อที่จะเอาหมาไปขังกรงไว้ที่ชั้นสองพอขังกรงเสร็จ พ่อผมก็กลับมานอนที่ห้องครับนอนไปได้สักพักไม่ถึงชั่วโมง ก็มีเสียงดังอีกครับเป็นเสียงขีดข่วนประกอบกับเสียงเคาะประตูด้วย ซึ่งคราวนี้มันแปลกๆแล้วครับเพราะว่าพ่อเอาหมาไปขังไว้อยู่ชั้นสองแล้ว แล้วเสียงจะมาจากใครได้อีกพ่อผมก็นึกว่าพี่ชายที่อยู่อีกห้อง ก็เลยลองตะโกนเรียกไปปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบกลับครับ ในตอนนั้นผมน้องชายกับแม่ก็กลัว กลัวว่าจะเป็นคนงัดบ้านเข้ามาหรือเปล่า พ่อผมก็เลยลุกขึ้นมาเอาปืนในกระเป๋าแล้วไปที่ประตูเพื่อที่จะเปิดดู พ่อผมเปิดแง้มๆก่อนจากนั้นพ่อก็รีบปิดประตูอย่างแรงดังโครม ก่อนจะล็อกประตูทันทีแล้วก็บอกทุกคนว่า อย่าไปเปิดประตูอย่าไปเปิดประตูรีบนอนนอน ผมก็นอนสิครับแต่ผมได้ยินพ่อกับแม่คุยกันประมาณว่า หุ่นตัวนั้นมายืนอยู่ที่หน้าประตูห้องพ่อเปิดประตูไปดู มันหันหน้ามาหาด้วยผมตื่นมาตอนเช้า ก็เห็นว่ามีพระมาเต็มบ้านเลยพระท่านบอกแม่ผมว่า ให้เอาหุ่นตัวนี้ไปไว้ที่วัดแต่ตอนนั้นพ่อผมไปทำงาน ยังไม่น่าจะเอาไปได้ทันทีคงต้องเป็นพรุ่งนี้สรุปง่ายๆคือ พวกเรายังต้องอยู่กับหุ่นตัวนี้ไปอีกคืน ผมไปดูหุ่นตัวนั้นปรากฏว่ามันยังอยู่ในห้องพระครับ แต่ถูกมัดมือมัดขาด้วยสายสิญจน์เต็มไปหมด แม่บอกว่าห้ามใครเปิดประตูห้องพระเด็ดขาด ซึ่งแม่ล็อกไว้อย่างแน่นหนาแล้ว จนกระทั่งคืนนั้นคือสุดท้ายที่หลอนที่สุดกับเจ้าหุ่นตัวนี้แล้ว คืนนั้นพ่อแม่ผมและน้องชายสัญญากันว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะไม่ออกไปจากห้องจะนอนอยู่แต่ในห้อง และที่หน้าประตูห้องก็ติดยันเอาไว้ด้วยครับ พ่อแม่บอกให้พี่ชายผมเข้ามานอนในห้องด้วยกัน แต่พี่ชายผมอายุยี่สิบกว่าแล้วแกต้องการความเป็นส่วนตัว อยากนอนคนเดียวเลยต้องปล่อยไป คืนนั้นจำได้ว่าเป็นคืนที่เงียบมากครับ ไม่มีใครคุยกันเลยผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมเผลอหลับไปตอนไหน มารู้สึกตัวอีกทีก็คือได้ยินเสียงพี่ชายผมตะโกนลั่นออกมาจากห้อง ด้วยเสียงที่เหวอเหมือนตกใจกลัวอะไรบางอย่าง ทุกคนสะดุ้งตื่นกันหมดครับน้องชายกับผม ด้วยความที่ยังเด็กก็ร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว พ่อผมรีบลุกจากเตียงแล้ววิ่งไปหาพี่ชายผมที่อยู่ห้องข้างๆ ส่วนแม่ผมก็กอดผมกับน้องอยู่ สักพักผมได้ยินเสียงพ่อผมร้องตะโกนว่า เฮ้ย แล้วพ่อกับพี่ชายผมก็วิ่งเข้ามาในห้องและล็อกห้องไว้ สรุปคืนนั้นเรานอนกอดกันกลมทั้งห้าคนเลยครับ ผมไม่รู้เลยว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น พี่กับพ่อผมเจออะไรกัน จนผมมารู้อีกทีหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้วถึงสิบสี่ปี ผมเพิ่งนึกได้เลยไปถามแม่แม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ในคืนนั้นพี่ชายผมกำลังนอนอยู่ในห้องตามปกติ แต่แกได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเพลงอยู่ตรงชั้นสอง เป็นเพลงภาษาอะไรไม่รู้ประมาณภาษามาลายู แล้วก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดมา ตอนนั้นพี่ชายผมคิดว่าเป็นเสียงผมร้องเพลงครับ เพราะว่าเสียงค่อนข้างจะเล็กพี่ชายผมเลยตะโกนด่าออกไปว่า เฮ้ยเงียบๆหน่อยจะนอน แต่เสียงก็ไม่หยุดครับ แถมมีเสียงเปิดประตูห้องเข้ามา แสงไฟจากทางบันไดหน้าห้องมันสาดเข้ามา พี่ชายผมแสบตาทำให้มองเห็นไม่ชัดเจน แต่แกบอกว่าเห็นเงาคนเดินตบมือและร้องเพลงเข้ามาในห้อง ในลักษณะการเดินไม่เหมือนมนุษย์เพราะเดินแบบกระตุกกระตุก เสียงปรบมือก็แปลกๆก่อนจะมาหยุดอยู่ข้างๆเตียงพี่ชายผม แล้วก็ร้องเพลงพร้อมกับตบมือไปด้วย พี่ชายผมมองไม่เห็นหน้าครับเพราะว่าในห้องมืดมาก แกเลยเอามือผลักหัวมันออกไป พร้อมกับบอกว่าไปเล่นกับแม่ไป พี่ยังเข้าใจว่าเป็นผมอยู่ แต่ปรากฏว่าหัวของมันหลุดออกมาตกลงกับพื้น พี่ชายผมตกใจมากร้องเสียงดังลั่น แต่หุ่นตัวนั้นมันยังคงร้องเพลงแล้วก็ตบมือต่อไป พ่อผมวิ่งเข้ามาในห้องแกบอกว่าสิ่งที่เห็นคือ เห็นหุ่นตัวนั้นยืนอยู่บริเวณข้างเตียงพี่ชายผม ในลักษณะไม่มีหัวอยู่ในท่ากำลังจะตบมือแต่นิ่งสนิท พ่อเลยพาตัวพี่ชายผมไปนอนที่ห้องนอนใหญ่ ก็คือห้องที่ผมนอนอยู่นั่นแหละครับแล้ว เราก็นอนกอดกันกลมทั้งห้าคนจนถึงเช้าเลย พอตอนเช้าเราก็ไปที่วัดกันแล้ว ก็นั่งสวดอะไรกันสักอย่าง ด้วยความที่ผมยังเด็กจำไม่ได้แม่เล่าให้ฟังว่า เราไปทำพิธีรับขวัญกันทั้งครอบครัว ส่วนหุ่นตัวนั้นรู้สึกว่าเขาจะเอาไปฝังดินตรงป่าช้าครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านผมก็จบเพียงเท่านี้ แต่หลังจากนั้นผมและครอบครัวได้มีโอกาสไปเที่ยวภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง น่าแปลกที่ครอบครัวผมบังเอิญไปเจอลุงคนที่ขายของเก่าคนเดิม แม่ผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ลุงคนนั้นฟังแกบอกว่า กุนตัวนี้คนที่เอามาขายให้เป็นคนอิสลาม มารู้ทีหลังว่าที่แกขายให้ถูกๆก็เพราะว่าแกก็เจอมาเหมือนกัน หุ่นตัวนี้มันชอบย้ายที่เองแต่ไม่รู้จะติดต่อบอกกับแม่ผมยังไง หลังจากเหตุการณ์นั้นปีกว่า ครอบครัวผมก็ต้องย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ครับ เพราะว่าพ่อผมย้ายราชการไปทำงานที่สาขาภาคใต้ พอเหตุการณ์ผ่านไปประมาณสิบกว่าปี พ่อผมก็ต้องย้ายกลับไปทำเรื่องเกษียณอายุที่กรุงเทพอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นพวกเราก็ได้มีโอกาสไปที่วัดที่ฝังหุ่นตัวนั้นอีกครั้งครับ หลวงพ่อที่ทำเรื่องให้คราวนั้นแกบอกว่า หลังจากที่เอาหุ่นมาฝังได้เพียงสามสัปดาห์ หุ่นตัวนั้นก็หายไปจากหลุมเฉยๆ ทุกคนต่างก็ตกใจมากท่านพยายามให้เด็กทั้งวัดหาแล้ว แต่ก็หาไม่เจอจนถึงปัจจุบันแต่ท่านบอกว่า น่าแปลกก่อนที่หุ่นตัวนี้จะมาถูกฝังอยู่ที่ตรงป่าช้านี้ มักจะมีวัยรุ่นชอบไปมั่วสุมกันตอนกลางคืน แต่หลังจากที่เอาหุ่นตัวนี้มาฝังก็ไม่เห็นวัยรุ่น หรือแม้แต่เด็กวัดไปเล่นตรงนั้นกันอีกเลย ซึ่งท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม หลังจากฟังเหตุการณ์ที่ท่านเล่าแล้ว พวกเราก็พากันกลับบ้านเลยครับ กลัวว่าหุ่นตัวนั้นมันจะตามกลับมาที่รถ เพราะว่าตั้งแต่หายไปก็ยังไม่มีใครเจอหุ่นตัวนั้นอีกเลย ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ